นี่มาแบ่งมั่งเดิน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  เฮ้ย
นี่ย่างอะไรกันเนี่ยฮะ
อ๋อมันคือยางลบอะค่ะหนูจะลบน้ำเพชรก็ไม่ให้หนู เอ้ยทำไมเจ้าเป็นแบบนี้ อย่านะหยุด ศึกสงครามกำเริบ เฮ้ย กระดาษฉันไปหมดแล้ว
เอาเด็กๆ นี่นักเรียนนั่งที่เดี๋ยวนี้
ครูมา วิ่งไม่ได้เตรียมของเลย
แล้วเอาหนังสือขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยมัวแต่ชวนเล่น
พวกเธอเนี่ยจริงๆเลยนะทำห้องรกไปหมดเลยเนี่ย วันนี้ครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะ
แล้วน่าเบื่อจริงๆ
น่าเบื่ออะไรรัตนรัตน์ครูได้ยินเธอพูดนะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ
สูตรที่เราจะมาสอนในวันนี้นะคะนักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาจดเลยค่ะ
เจลรู้เปล่ารู้สอน
นักเรียนรู้ไหมคะว่า BA บวก 2NA คืออะไร คืออะไรคะ
บานาน่าค่ะ
เธอเล่นมุกนะเนี่ย BA บวก 2NA จะเป็นบานาน่าได้ยังไงไหนปุญญาพรเธอบอกซิว่า BA บวก 2NA จะเป็นบานาน่าได้ยังไง
ก็ BA นะคะก็บวก อะไรนะ 2NA
ลูกค่ะนี่ฉันตักลูกอ่ะลูก
หยุด
ลูก
BA มัน BA มันเท่ากับ
อ่ะหยุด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 ให้พี่เจลตอบก่อน
BA นะคะก็ย่อมาจากบาร์ค่ะ 2NA นะคะก็ย่อมาจาก2บวก NA เท่ากับนา2นาค่ะ
บานานา
เท่ากับ ใช่ค่ะ
โอ้ เก่งมากเลยค่ะคุณผู้ชม อ่ะรัตนรัตน์ครูมีคำถาม H2O เธอรู้ไหมว่าคืออะไร
กล้วยปวดชีกล้วยปวดชีค่ะ
H2O คือน้ำเธอไปเรียนมาจากไหนกล้วยบวชชีเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูจะเขียนสูตรบนกระดานให้นักเรียนจดนะโอเคไหมเตรียมตัวจดให้ทันนะนักเรียนครูจะรีบเขียนรีบลบนะคะ
อุ้ยพี่เจลเริ่มหิวแล้ว
โอ้ยเราหิวเหมือนกันเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย น้ำเพชรมีอะไรมากินไหมอะ แอบซ่อนไว้งั้นนะ
นี่นักเรียนห้ามแอบเอาขนมมากินในห้องเรียนนะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะครู
อันนี้มันคือรถนะคะที่ใส่กล่องดินสออย่างนี้ค่ะ
โอเคแล้วไป
เกือบโดนจับได้เลย
ก็เร็วเร็วสิ
โอ้ย เร็ว
ก็ทำอยู่อ่ะ
Later.
เฮ้ยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเอาของไปขนมไปทิ้งแล้วพี่เจล
เฮ้ยเราต้องเลย
เอ๊ะครูได้ยินเสียงห่อขนมนะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีค่ะ เราโป่งโล่งแรงเลยค่ะ
ไหนพวกเธอแอบกินขนมกันหรือเปล่าเนี่ย
นี่คือความ
ไม่มีค่ะก็มีแต่เทปแล้วก็กระปุกดินสอแล้วก็
มางั้นจดตามครูนะ
ค่ะค่ะ
อย่าให้เห็นนะว่าแอบกินขนมในห้องเรียนน่ะ
อีมันมาแบ่งมั่ง
ไม่หยิบเองอะ
ไม่เห็นแบ่งเลย ต้องเดิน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 แค่นี้ก็อร่อยสุด
เดี๋ยว
นี่หนูเนี่ย เธอจะกินกระดาษแล้วไง
นี่นักเรียนจดตามครูเสร็จหรือยัง
หนูกำลังจดค่ะ
ครูจะไปหัวข้อต่อไปแล้วนะ
ค่ะ
มาบังทำไมเนี่ยมองไม่เห็นหมด
เอ้า เดี๋ยวครูก็จับได้หรอกโอ้โหเทปอย่าเฟื่อย ตัดซะบ้างนะแมท เราก็มีขนมเหมือนกัน
อะไร
นี่จะให้ดู เทเด นี่มันคือยางลบ
อันนี้มันจะกินยังไง
นี่ไงเราก็เอานี้ใส่เข้าไปในนี้
มันจะใส่ได้ไหม
ได้เราขนาดมาแล้ว
ไม่มันจะใส่ได้ไหมถ้าเกิดมันมียางลบอยู่ข้างใน
เราก็เอายางลบออกก่อนเซ ใส่ได้ด้วย
พี่เจลเร็วๆเขาจดกันจะหมดแล้วเนี่ยเขาจะส่งครูกันหมดแล้ว
แบบหนึ่งสีมันอร่อยนี่เสร็จแล้ว หอมมากเลยนะ เอ้ย จะหมด เอาไปเลยฉันให้แล้วจ้ะ อร่อยมาก
นี่พี่เจล นี่ย่างอะไรกันเนี่ยฮะ
อ๋อมันคือยางลบอะค่ะหนูจะลบน้ำเพชรก็ไม่ให้หนู
ยางลบแน่นะ
แน่ค่ะ
ยางลบเธอกลิ่นหอมจังเลยอะ
อ๋อมันส่งมาจากฝรั่งเศสเลยค่ะ
โอ้โหแม่เธอรวยจังเลยอะ
ค่ะพี่เจลยังไม่ได้จดเลยค่ะ
อ้าวพี่เจลรีบจดนะถ้าไม่ส่งครูนะครูจะหักคะแนนให้เลยนะ มาจดให้ทันเร็ว
ๆจะบอกทำไมล่ะหนูไม่ได้กินขนม นี่
นี่เรากินยางลบได้ด้วยเหรอ
อ๋อน้ำเพชรเขา ยางลบหาย ยางลบหาย เธอจะตายแล้วเหรอ
มันอยู่ในเมืองทะเลทรายเลย
นี่มีนะ
พี่เจลถ้าเกิดกินแบบนี้คุณครูก็รู้หมดดี
แล้วเราจะทำไงอะ
หนูมีนี่
อะไร จะเอากาวที่ใส่ขวดกาวนี่นะ มันมีกาวอยู่ข้างในนี้หรือเปล่า
ดมดิ มีแต่แบคทีเรีย
เฮ้ยตาล้างสะอาดแล้วแน่นะ ล้างสะอาดแล้วแน่นะเฮ้ย เร็วเดี๋ยวครูเห็น เดี๋ยวแคนตาลูปเลยเปล่า เมลอนพอ
แค่นี้ครูก็ไม่รู้แล้ว
แล้วมันจะกินยังไงล่ะ
เปิดอย่างนี้ใช่ไหม
บีบเลยเหรอ แล้วตรงฝาล้างสะอาดหรือยัง
สะอาดแล้ว
โอเค อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยมาก
เอ๊ะเมื่อกี้ครูเห็นพวกเธอกินอะไรกันน่ะ
อ๋อมันคือกาวค่ะกลิ่นมันหอมมากเลย
พวกเธอดมกาวกันเหรอ
อ๋อมันกลิ่นเลมอนเมลอนค่ะ
มันเหลวแล้วค่ะมันเสียก็เลยดู
กาวเสียแล้วงั้นครูขอกาวไปทิ้ง
ไม่
โอ้ไม่เป็นไรค่ะมันยัง
ก่อน
หนูอยากลองดูค่ะอยากทำ
ติดได้อยู่
ไม่ดีไม่ดีลงทำกาวไม่ดี
วิทยาศาสตร์ไม่ค่ะหนูไม่ค่ะหนูจะเอาไปลองทำวิทยา
พวกเธอแอบกินขนมในห้องเรียนกันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นกาวแบบรุ่นพิเศษ
อย่าให้ครูจับได้นะว่าแอบกินขนมในห้องเรียนกันนะให้เพื่อนๆทางบ้านคอมเมนต์มาบอกดีกว่าค่ะว่าน้องๆกินขนมในห้องเรียนกันหรือเปล่ากดไลค์แล้วก็กด Subscribe มาเยอะๆเลยนะคะพี่จิ๊บจะได้รู้ใช่ไหมและถ้าสำคัญถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามลงไปด้วยนะคะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ห้ามบอกนะทุกคนห้ามบอกห้ามบอก
บอกมานะพวกเธอทำอะไรกัน
กาวนี้ส่งมาจากฝรั่งเศสค่ะ
หนูจะกินอีกนะ